อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง8 bahtz ค่ะ ทุกคนเห็น teaser ใหม่แล้วใช่ไหมของทาง CookieRunKingdom นะคะ ก็รอบนี้เนี่ยจะเป็นการ collabo นะคะ กับทางดิสนีย์นั่นเองค่ะ เทศกาลแห่งความฝันและจินตนาการนะคะ ก็ทุกคนสังเกตดูจากหน้าปกได้เลยนะทุกคนที่ว่าจะมีนะคะ เกือบทั้งหมดเลยมั้งนะถ้าจากที่เซฟดูนะคะ ก็จะเป็นเหล่าเจ้าหญิงนะคะ จากดิสนีย์เนาะแล้วก็เจ้าชายด้วยนะคะ เพราะเราจะเห็นเนาะในส่วนของอลาดินนะคะ แล้วก็เจ้าชายนะคะที่เป็นแบบอสูรเนาะที่เป็นหมีนะคะ ทุกคนนะคะก็ถ้าใครเห็น teaser กันไปแล้วนะคะก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันมาเยอะจริงๆนะคะไหนจะของแต่งเมืองนะคะ ไหนจะเป็นตัวคุกกี้ที่เข้ามาอีกนะคะ เพราะว่ากิจกรรมที่ทางเกมให้ทายเนี่ยมี4ภาพด้วยกันเนาะก็จะมีซินเดอเรลล่านะคะแอเรียลเนาะแล้วก็จะมี ในส่วนของมู่หลานนะคะ แล้วก็อลาดินบอกจัสมินนะคะ ที่ให้ทายเป็นกิจกรรมตัวคุกกี้นะคะ ซึ่งสีภาพนี้เซฟคิดว่าอาจจะเข้ามาเป็นตัวคุกกี้ค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นมาในนามของทีมแต่งเมือง หรือเขาอาจจะปรับเปลี่ยนคุกกี้นะคะ ในอาณาจักรทั้งหมดเนี่ยให้เป็นดินแดนแห่งความฝันหรือเป็นของดิสนีย์นะคะ จากที่ทุกคนเคยเห็นใน teaser เดี๋ยวเราจะเปิด teaser ดูไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ บอกเลยว่ามาจับตาดูกันดีกว่าว่าจะมีตัวไหนนะคะ เข้ามาในอาณาจักร Kingdom ของเราบ้างนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยนะคะทุกคน
If you have a wish, just look above at the night sky. For the stars listen to anyone and all. Once upon a time, there was a cookie who wished upon a twinkling star.
แค่ เสียงเพลงนะ ก็แบบความแบบดิสนีย์แล้วทุกคนนะ คะ
And their earnest wish was granted.
น้องยูนิคอร์นอาจจะเข้ามาพร้อมนะคะกับธีมนี้นะคะทุก คน
The Witch of Dreams baked for them a beautiful and never-ending tale full of adventures.
คือแบบน่ารักมากทุกคนนะคะ ก็มีแม่ทูนหัวนะคะ เป็นแม่มดนะจะไม่รู้ว่าถ้าเกิดเนี่ยแม่มดทูนหัวจะเป็นตาแดงหรือเปล่านะคะ แล้วทุกคนดูความแบบอลังการงานสร้างนี้ค่ะ คือมิกกี้เมาส์นะคะ ที่อาจจะมาแน่นอนนะคะสำหรับตัวคุกกี้เนาะ นะ คะ
Did I hear something about a festival?
นี่ทุกคนแล้วมันสวยน่ารักมาก
'Cause that sounds amazing!
ดูสิของแต่งเมือง อันนี้นะคะซินเดอเรลล่านะคะ มีความแบบกระปุกกระปิกน่ารักมากอะทุกคน
Thank you for letting me be part of your world.
แอเรียลนะคะ และสังเกตมีลีโลแอนด์สติทข้างบนด้วยนะคะ และนี่ก็จะเป็นอลาดินและตัวของจัสมินค่ะ
Am I dreaming?
ชิงช้าสวรรค์นะคะ อาจจะเป็น skin หรือเปล่าที่จะมานะคะ เป็น skin ชิงช้าสวรรค์ เป็น skin landmark นะคะ เดี๋ยวทุกคนอาจจะต้องรอดูกันอีกหนึ่งครั้งเนาะทุกคน เราแบบน่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะเห็นนะคะว่าเฮ้ยมันมียูนิคอร์นนะคะอันนี้ผ่านด้วย แต่ทางเกมเนี่ยยังไม่เปิดตัวน้องยูนิคอร์นอย่างเป็นทางการสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะได้เห็น skill ของเขาแล้วด้วย และดูภาพปกในครั้งนี้ค่ะ มีสโนไวท์นะคะ มีออโรร่าเนาะ มีเจ้าหญิงเบลนะคะ เรามา recap กันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรนะคะที่เราน่าโฟกัสกันบ้างนะคะ คุณป้านะคะ ก็คือจากป้าแม่มดนะคะกลายเป็นป้าทูนหัวนะคะ หรือนางฟ้าทูนหัวของเรานั่นเองค่ะทุกคน ค่ะก็จะเห็นนะคะว่าเฮ้ยแบบมีความยิ้มแย้มนะคะ แต่เซไม่รู้ว่าเอ้ยถ้าแบบไม่ใช่ นางฟ้าแม่ทูนหัวเนี่ยจะเป็น แม่มดหรือเปล่านะคะทุกคนเอาละค่ะ แล้วก็มิกกี้เมาส์นะคะ เทศกาลเริ่มแล้วนั่นหรอ เรื่องราวสนุกนะคะ แบบนี้จะพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนเนาะ ก็สังเกตนะคะ ตัวที่ ไม่แน่ใจว่าเป็นแลนด์มาร์คของทางมิกกี้เมาส์หรือเปล่านะคะ ก็จะเป็น ดูสัญลักษณ์มิกกี้เมาส์เนาะ แล้วก็ของตกแต่งเนี่ยจะเป็นในธีมมิกกี้เมาส์นะคะ ซึ่งมันน่ารักมากๆเลยทุกคนดูสินะคะ แล้วชิงช้าสวรรค์เนาะ ก็จะเป็นในส่วนของมิกกี้มินนี่ด้วยนะคะ หลายๆอย่างเซว่าสิ่งที่จะเข้ามาเนี่ยน่าจะตกแต่งสวยงามเยอะแยะเลย แล้วก็ปู่เพียวก็ยังคงเป็น skin เดิมอยู่นะคะ เซคิดว่าตัวละครที่เข้ามา 28 กรกฎาคมนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครมาเลยนะคะ อันนี้ก็ซินเดอเรลล่านะคะ แล้วแบบ รถฟักทองทุกคนนะคะ แต่เป็นสีฟ้านะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น skin นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวแลนด์มาร์คใหม่เลยที่ให้เราสะสมแบบ limited หรือเปล่านะคะ หรือจะคล้ายๆกิจกรรมของโซนิกไหมนะทุกคน โอ้โห แล้วเข้ามาทีนะคะ ไม่ได้เข้ามาตัว2ตัวนะทุกคน เข้ามากันเกือบทั้งครอบครัวของดิสนีย์กันเลยนะคะ อุ้ยแล้วแบบ ซินเดอเรลล่าแบบตัวเล็กน่ารักมากเลยทุกคนพอมาในรูปแบบของคุกกี้อ่ะมีความแบบตะมุตะมิตัวเล็กน้อยอ่ะแบบน่ารักอ่ะ ดูสิอันนี้นะคะคือซินเดอเรลล่าของเรานั่นเองนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของอลาดินและเจ้าหญิงจัสมินค่ะก็จะมีพรมวิเศษมาด้วยนะคะไม่แน่ใจว่ามีจินนี่ในตะเกียงมาด้วยหรือเปล่าเนอะนะคะอาจจะมาเป็นพ็อปนะคะแบบอยู่ใกล้ๆเนาะให้เราได้แบบเห็นแบบน่ารักกรุบกริบนะคะ บอกเลยนะคะว่าการแต่งเมืองของเพื่อนๆในครั้งนี้นะคะจะไม่เหมือนเดิมต่อไปเนาะเพราะมันจะมีความหลากหลายนะคะหลากหลายธีมหลากหลาย แบบให้ทุกคนได้แบบลองเล่นกันดูนะทุกคนเพราะว่าดูแต่ละธีมแต่ละเรื่องราวนะคะเหมือนของอลาดินก็จะเป็นแบบเหมือนทะเลทรายบ้างเนาะจะมีแบบความปราสาทหน่อยๆเนาะมันถึงปราสาทนะคะมีความทะเลทรายอะไรอย่างงี้เนาะส่วนแอเรียลก็จะเป็นแบบในน้ำอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งเซฟว่าของแอเรียลสวยมากทุกคนดูสิมันเหมือนกับ แต่ก่อนถ้าเกิดใครทันตอนเด็กนะคะจะมีกระปุกออมสินของไทยพาณิชย์อะทุกคนที่มันจะมีน้องแอเรียลอยู่ข้างในอะแล้วให้เราหยอดนะถ้าจำไม่ผิดนะคะที่แบบมันเป็นลูกแก้วกลมๆแล้วเป็นแอเรียลอยู่ข้างบนอะแต่ก่อนนะเซฟบ้าแอเรียลอยู่เหมือนกันนะคะเปิดบัญชีเพื่อแบบเอาของหยอดกระปุกเลยนะคะซึ่งสวยงามมากแล้วที่สำคัญทุกคนสังเกตขวาบน ถ้าใครรู้จักเรื่องนี้นะคะกรี๊ดแน่นอน Lilo and Stitch นะคะซึ่งแบบโหยไม่คิดว่าจะมาด้วยนะคะถ้าเกิดใครแบบทันแบบช่วงวันเสาร์ช่อง7ตอนเช้านะ 6:30 หรือ 6 โมงจะเป็นมิกกี้เมาส์เนาะ เจ๊งแจ๋วอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดใครทันนะคะก็จะแบบได้ดูเนาะแบบเป็นโซนมิกกี้เมาส์เสร็จแล้วพอช่วง8 โมงหรือ7 โมงกว่าๆก็จะเป็น Lilo and Stitch นะคะจะเป็นจากดิสนีย์เนาะทุกคนนะคะในการดิสนีย์ <laughs> ช่อง7ตอนเช้าฉันจำชื่อไม่ได้แล้วแบบไม่ได้ดูนานนะคะถ้าเกิดใครเคยส่งจดหมายไปก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะบอกเลยว่าไม่เด็กกันอย่างแล้วแน่นอนเอาละค่ะเรามาดูภาพปกสุดท้ายกันดีกว่าว่ามีตัวไหนนะคะที่เขาสปอยหรือว่าจะเข้ากันบ้างนะคะ เอาละค่ะก็จากภาพสุดท้ายนะคะที่ดูเอาละค่ะทุกคนซ้ายล่างนะคะเราไล่เรียงลำดับกันเลยเนาะซ้ายล่างนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Snow White นะคะถัดมาถ้าเซฟสังเกตไม่ผิดน่าจะเป็นมูหลานเนาะข้างหลังก็จะเป็น ซินเดอเรลล่าค่ะแล้วก็จะมีเหล่าสีสหายเดี๋ยวนะทำไมไปขโมยรถใครเขานั่งเนี่ยนะฮะ นะคะแล้วก็ซ้ายบนเนี่ยก็จะเป็นอลาดินกับจัสมินนะคะจะเป็นการจับมือกันของคุกกี้นะคะคุกกี้รันเนาะหนูน้องกล้าหาญของเรากับตัวของมิกกี้เมาส์นะคะมิกกี้นั่นเองแล้วก็จะมีเจ้าหญิงเบลนะคะกับเจ้าชายอสูรเนาะแล้วจะมีดักนะคะเดฟฟี่ดักเนาะนี่เห็นไหมเดฟฟี่เอ้ยฉันเรียกชื่อผิดไหมแต่ว่าเป็นเป็ดเนาะเป็ด2ตัวนะคะ เซฟคิดว่านี่มีออโรรานะคะข้างบนนี้ปีเตอร์แพนปะ ทุกคนเหมือนปีเตอร์แพนเลยนะคะเมื่อกี้ ปีเตอร์แพนนี้อาจจะมากับ คุกกี้นางฟ้าของเราหรือเปล่าทุกคน เพ <laughs> ราะสีเหลืองเหมือนกันเลยนะคะ นี่ปีเตอร์แพนนะคะเซฟคิดว่าเรื่องอื่นน่าจะมีเป็นแบบเหมือนแต่ตกแต่งแลนด์มาร์คเพิ่มเติมเหมือน Lilo and Stitch ในหน้าปกไม่มีแต่ว่าในที่พาไปบุกเมืองเมื่อกี้นะคะเราก็จะเห็นเนาะในอาณาจักรมีนะคะส่วนเจ้าหญิงองค์อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันนะว่าลาพันเซลมาไหมนะคะ แล้วก็อีกหลายตัวเลยของดิสนีย์นะคะเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะคะรอลุ้นเลยส่วนน้องครีมยูนิคอร์นนะคะจะมาพร้อมกันหรือเปล่าต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วทุกคนเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะโหแบบ ชอบมากรับรองเลยว่าเพื่อนๆเนี่ย เตรียมเงินในกระเป๋ากันไว้รอเลยนะคะสำหรับดิสนีย์กันมาครั้งนี้นะคะค่ะแล้วก็ในอัปเดตนะคะแบบ confirm อย่างแน่นอนแล้วนะว่าตัวไหนจะเข้ามาบ้างนะคะพอดีว่าตอนแรกเนี่ยพอเห็น teaser ออกมาปุ๊บเซฟ recap ทันทีเลยนะคะแล้วก็ได้เห็นประกาศจากทางเกมนะคะเพิ่มเติมเลยว่า collabo ดิสนีย์นะคะเนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างเนาะก็จะมีในส่วนของ skin ปราสาทและ item ตกแต่งในธีมดิสนีย์นะคะเมื่อรวบรวมคริสตัลดาวอธิษฐาน item ที่สามารถรับได้จากกิจกรรมต่างๆและรับได้ผ่านรางวัลจะนำไปใช้ในการสุ่ม collabo ดิสนีย์ได้นะคะ ที่ item ตกแต่งดิสนีย์จะมีการตกแต่งที่สามารถผลิตคริสตัลดาวอธิษฐานซึ่งจะผลิตได้ภายในระยะเวลาของการจัด collabo ดิสนีย์เท่านั้นนะคะเพิ่มดิสนีย์ Magic Castle นะคะ skin ปราสาทที่สามารถรับได้จากกิจกรรมดินแดนแห่งความฝันและจินตนาการคุกกี้ดิสนีย์เวิลด์นะคะแล้วก็การปรากฏตัวของคุกกี้ดิสนีย์20 ชนิดนะคะในฐานะ guest นะคะก็คือเหมือนแขกของเราเนาะนะคะก็จะเพิ่มคุกกี้ guest เนี่ยเข้ามาเยี่ยมเยียนอาณาจักรนะคะในฐานะแขกพิเศษเพื่อให้เหล่าคุกกี้แขกพิเศษที่เข้ามาในตัวระดับ guest นะคะได้ใช้เวลาในอาณาจักรอย่างรื่นเริงดังนั้นเนี่ยนะคะพวกเขาจะไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้ในอาณาจักรเช่นการผลิตนะคะรวมทั้งกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเติบโตหรือการต่อสู้ค่ะ คุกกี้ดิสนีย์นะคะจะไม่ปรากฏตัวที่การสุ่มคุกกี้แบบปกติค่ะซึ่งจะสามารถรับได้ที่การสุ่ม collabo ดิสนีย์เท่านั้นนะคะคุกกี้ดิสนีย์จะไม่ปรากฏตัวที่หน้าจอข้อมูลคุกกี้ของฉันแต่สามารถพบกับพวกเขาได้ที่หน้าล็อบบี้พิเศษล็อบบี้ปราสาทแห่งความฝันและจินตนาการค่ะ แม้จะสิ้นสุดเวลาของการ collabo ดิสนีย์แล้วนะคะแต่ก็จะสามารถเข้าสู่ล็อบบี้นี้ผ่านปราสาทแห่งความฝันและจินตนาการได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละนะคะคุกกี้ 20 ชนิดมีอะไรบ้างนะคะ มาเลยค่ะมิกกี้เมาส์นะคะมินนี่เมาส์เนาะเดซี่ดักนะคะโดนัลด์ดักนะคะกูฟี่อลิสนะคะอลิสนี้ นี่อลิสนะแล้วก็ลีโร่ค่ะเฮ้ยลีโร่และสติทเห็นไหมลีโร่และสติทมาคู่เลยทุกคนมีเบอร์แคนนะคะจิงเกอร์เบลเนาะตอนแรกนึกว่าจิงเกอร์เบลคือน้องนางฟ้าในอีกหนึ่งเวอร์ชันนะคะทุกคนอลาดินค่ะจัสมินเบลนะคะเจ้าชายอสูรเนาะซินเดอเรลล่านะคะมูหลานโพคาฮอนทัสนะคะเจ้าหญิงออโรราสโนไวท์แอเรียลนะคะแอเรียลเนี่ยจะสามารถเคลื่อนไหวบนทางน้ำได้และจะแสดงท่าทางที่แตกต่างออกไปตามชนิดของทางพื้นและบนบกค่ะทุกคนวิน่าสนใจมากๆอลิสนี้ใช่ลาพันเซลหรือเปล่าเอ๊ะอลิสเดี๋ยวเซลต้องไปเปิดดูอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าอลิสนี่คือตัวไหนเนาะแต่ว่าลาพันเซล ไม่มีนะคะทุกคนนะ โอ้โหถ้าไม่มีลาพันเซลเศร้าเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นคอของลาพันเซลนะคะแล้วก็การสุ่ม collabo ดิสนีย์นะคะร้านผลึกดาวอธิษฐานนะคะเพิ่มการสุ่ม collabo นะคะและร้านผลิตผลึกดาวอธิษฐานนะคะที่สามารถรับคุกกี้ดิสนีย์และ item ตกแต่งได้การสุ่มนะคะดิสนีย์ของเราเนาะเมื่อดูติวเตอร์ เมื่อดูเขาเรียกไง teaser แล้วเนาะที่กิจกรรมนะคะก็สามารถร่วมสนุกเนาะไปออก tutorial นะคะขออภัยด้วยเนาะเหมือนเป็นคู่มือนะคะการแนะนำเนาะแล้วก็จะสามารถสุ่มนะคะ collabo ดิสนีย์ได้เมื่อทำกิจกรรมและ mission ต่างๆแล้วจะได้รับคริสตัลดาวอธิษฐานเมื่อรวบรวมได้จำนวนหนึ่งนะคะสามารถนำไปการสุ่มได้ก็คือเราน่าจะได้จากพวกของอธิษฐานนี่แหละแต่ถามว่าไอ้พวกผลึกนี้ซื้อได้ไหมต้องรอดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่แลกดิสนีย์ที่ยังไม่มีได้เนาะทุกคน item นะคะกิจกรรม collabo เต็มไปด้วยสนุกสนานรางวัลมากมายตลอดระยะเวลากิจกรรมนะคะ1ดินแดนแห่งความฝันและจินตนาการคุณนี่ดิสนีย์เวิลด์นะคะเมื่อพิชิต mission และปั๊มสแตมป์แล้วจะได้รับรางวัลต่างๆมากมายหากปั๊มสแตมป์ได้ครบจำนวนที่ กำหนดนะคะก็จะได้รับดิสนีย์ Magic Castle นะคะหรือ skin ปราสาทคุกกี้นะคะเมื่อสะสมสแตมป์ครบทั้งหมดแล้วจะสามารถเลือกรับคุกกี้ Ancient Legendary ได้1ชนิดด้วย กิจกรรมเช็คชื่อทุกวันนะคะฉลอง collabo ดิสนีย์นะคะนี่กิจกรรม mission ดาวอธิษฐานบรรจุพรของเหล่าคุกกี้นะคะโอ้ แชะรูปนะคะกับของเพื่อนคุกกี้ดิสนีย์นะคะเมื่อสะสมคุกกี้ดิสนีย์ item ตกแต่งจนเป็นคอลเลกชันได้อย่างสมบูรณ์แบบก็จะปลดล็อกเนื้อเรื่องพิเศษค่ะ แล้วก็จะได้รับนะคะรางวัลต่างๆด้วย น้องครีมยูนิคอร์นเข้ามาพร้อมกันเลยค่ะทุกคน ตอนแรกเซนึกว่ามันจะแยกกันเนาะ ก็น้องเป็นคุกกี้ epic นะคะ เมื่อเพลงเก่าเริ่มบรรเลงและม้าหมุนค่อยๆเริ่มหมุนอีกครั้ง ไปพร้อมกับดวงไฟที่ค่อยๆติดทีละดวงในสวนสนุกอันเงียบเหงา ม้าแคระสีรุ้งก็ได้ลืมตาขึ้นพร้อมกับเวทมนต์มหัศจรรย์คุกกี้ครีมยูนิคอร์นเฝ้ามองแสงไฟที่สว่างอยู่ตามซอกซอยต่างๆ พร้อมกับสายตาที่เข้าใจว่าแสงสว่างนี้ไม่มีวันดับ มีเพียงแค่แสงจากดวงดาวและความทรงจำเท่านั้น เฝ้าฝันถึงความทรงจำในวันที่ยิ้มแย้มที่ได้พาเหล่าคุกกี้เด็กขึ้นขี่หลัง และกลายเป็นยูนิคอร์นที่โบกบินนะคะ หรือโบยบินไปบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ เพิ่มและปรับปรุงฟังก์ชันการตกแต่งอาณาจักร ทีมงานนะคะได้มีการอัปเดตฟังก์ชันเพิ่มเติมทั้งการปรับปรุงต่างๆ ในส่วนของการตกแต่งอาณาจักรเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเล่นนะคะ ก็คือ ตกแต่งอาณาจักรคุกกี้ให้เท่กว่าใครด้วยฟังก์ชันการตกแต่งเหล่านี้นะคะ ก็จะมี undo แล้วก็ย้อนไปย้อนกลับนะคะ ในโหมดแก้ไขได้นะคะ ทุกคนเผื่อแบบเฮ้ยเผลอแบบ จัดไม่ถูกใจกดย้อนกลับมาได้เหมือนแบบ Ctrl Z อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เพิ่มฟังก์ชันนะคะ แทนที่สิ่งตกแต่งนะคะ ก็ฟังก์ชันทำให้สามารถย้ายสิ่งตกแต่งที่จัดวางไว้อยู่แล้วเนาะลงในคลังได้ในกรณีที่พยายามจะติดตั้งตกแต่งเหล่านั้นนะคะแต่ว่าบางส่วนมันก็มีการแบบซ้อนทงซ้อนทับกันนะคะ เพิ่มฟังก์ชันการซื้อสิ่งตกแต่งมากมายนะคะ คืออ๋อเป็นการซื้อในครั้งเดียวนะคะ ทุกคน นี่ เพิ่มฟังก์ชันเปลี่ยนพื้นและ skin บ้านคุกกี้ทั้งหมดด้วยปุ่ม on off นะคะ ว้าว น่าสนใจ เพิ่มฟังก์ชันการแสดงจำนวนและกดซื้อทันทีเมื่อเลือกซื้อสิ่งตกแต่งนะคะ โอเค เพิ่มฟังก์ชันกู้คืนสถานะแก้ไขล่าสุดเมื่อเกมยุติลงอย่างไม่ปกติในโหมดแก้ไข อ๋อ ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ๆแบบเกมมันหลุดเกมเด้งหรือเข้าซ้อนอะไรเงี้ย มันก็สามารถกู้คืนได้นะคะ การปรับปรุงเกี่ยวกับการตกแต่งอื่นๆนะคะ ปุ่มจัดวางกรณีคุกกี้วางต่อเนื่องได้เฉพาะบ้านที่มีเลเวล skin แบบเดียวกันเท่านั้น โอ้ปรับตกแต่งให้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มจำนวนรางวัลของคอนเทนต์บางชนิดนะคะ เพิ่มจำนวนรางวัลของคอนเทนต์ดังต่อไปนี้บ้านคุกกี้ เพิ่มการผลิตดาวลูกกวาดแห่งประสบการณ์ น้ำพุแห่งความมั่งคั่ง เพิ่มลูกกวาดแห่งประสบการณ์และเหรียญ หมวดสำรวจโลก เพิ่มจำนวนลูกกวาดแห่งประสบการณ์ที่เป็นหนึ่งในรางวัลการเคลียร์ stage หอคอยเค้ก เพิ่มจำนวนลูกกวาดแห่งประสบการณ์และเหรียญที่เป็นหนึ่งในรางวัลจากการเคลียร์ซ้ำ เฮ้ยทุกคนมันให้เยอะมากเลยนะคะ ครั้งนี้ก็ส่วนใหญ่อยากจะเป็นในส่วนของสายตกแต่งเมืองนะคะ เพราะว่าน่าจะปรับนะคะให้เข้ากับกิจกรรมของทางดิสนีย์ของเรานั่นเองค่ะ ทุกคนก็ จุกๆไปเลยค่ะ 20 ตัว 20 ชนิดนะคะสำหรับคุกกี้ดิสนีย์และแลนด์มาร์คอื่นๆ ของตกแต่งอื่นๆมากมายนะคะ ทุกคนเอาละค่ะก็เดี๋ยวมารอดูกันเลยนะคะ ว่าจะประทับใจกันแค่ไหนนะคะทุกคนก็ประมาณเท่านี้สำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ teaser ตัวอย่างนะคะของโปรเจกต์นะคะ collabo กับดิสนีย์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณการรับชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย